คือจะมีเจ้าของชมรมนะคะได้มาพูดคุยกับพวกเราประมาณ 3 4 5 ชมรมเท่านั้นนะคะแต่คาดว่าน่าจะมีหลายชมรมทีเดียวเลยนะคะบางครั้งเราอาจจะเอ่ยไม่ถึงทุกชมรม
ครับ จะเอ่ยไม่ครบนะครับก็จะพยายามให้ข้อมูลประชาสัมพันธ์ไปเรื่อยๆครับทุกท่านที่เคารพครับในกิจกรรมของเราในวันนี้นะครับก็ขอ
นะคะอ่านไม่ครบนะคะ ค่ะ ใช่
อนุญาตนำเรียนกำหนดการนะครับเพื่อทุกท่านได้ทราบนะครับแล้วเราก็จะได้เตรียมตัวนะครับร่วมกิจกรรมกันเมื่อถึงเวลานะครับ จาก เวลา 5 นาฬิกาถึง 6 นาฬิกานะครับก็จะ ลงทะเบียนนะครับเป็นการลงทะเบียนรับเสื้อที่ระลึกนะฮะที่หอประชุมสิริปัญญาโรงเรียนบ้านสิริขุนหาญแล้วก็รับประทานอาหารเช้าซึ่งเมนูมื้อเช้าในวันนี้ก็เป็นข้าวต้มนะครับ
ค่ะ ค่ะซึ่งจะมีข้าวต้มจะมีปลาท่องโก
นะฮะเป็นข้าวต้ม ครับผม
จะมีเต้าหู้น้ำเต้าหู้แล้วก็โอวัลตินเพิ่มพลังอย่างดีเลยนะคุณครูอลงกรณ์
อ๋อแสดงว่าคุณพี่นารีนี่ไปสืบมาแล้ว
ไปสืบมาแล้ว standby อยู่ตรงนั้นประมาณช่วงตี 5 กว่านะคะ
ผมยังเข้าไม่ถึงนะครับขออภัยผมยังเข้าไม่ถึงมาปั๊บก็
อ่า
คาอยู่หน้าเวทีเลยครับนะครับวันเวลา
ค่ะ
6 นาฬิกานะครับก็น่า
ค่ะ
จะเวลานี้เนาะ
เวลานี้แหละค่ะประมาณเวลานี้เลยค่ะ 6 นาฬิกา
นะครับทุกท่านก็จะเริ่มมาพร้อมกันที่ด้านหน้าเวทีพร้อมด้วยจักรยานเพื่อเตรียมเข้าสู่พิธีเปิดนะครับ
ใช่ ค่ะ
เวลา 6:30 น.ท่านสุกิจเหลืองสกุลไทยนายอำเภอขุนหาญนะครับท่านจะได้เดินทางมาถึงและจะได้ให้เกียรติกล่าวต้อนรับผู้ร่วมกิจกรรมเวลา 7 นาฬิกานะครับพิธีเปิดโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษท่านอนุพงศ์สุขสมมิตรนะโดยมีท่านวิชิตไตรสรณกุลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษจะได้เกียรติเป็นผู้กล่าวรายงานครับ
ค่ะ
จากนั้นนะครับหลังจาก พิธีเปิดแล้วนะครับก็จะให้สัญญาณเริ่มกิจกรรมโดยการกดแตรและโบกธงนะครับผู้ร่วมกิจกรรมก็จะเริ่มออกเดินทางออกจาก จุดสตาร์ทข้างวงกลมอำเภอขุนหาญด้านหน้าโรงเรียนบ้านสิริขุนหาญแห่งนี้นะครับไปตามเส้นทางผู้เข้าร่วมกิจกรรมก็จะปั่นจักรยานตามเส้นทางที่กำหนดโดยมีรถเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรขุนหาญนะครับได้อำนวยความสะดวกนำเส้นทางในการปั่นแรลลี่ในครั้งนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณท่านพลตำรวจเอกพริษฐ์บุญปกผู้กำกับสภ.ขุนหาญที่ให้ความอนุเคราะห์เจ้าหน้าที่ตำรวจอำนวยความสะดวกและรักษาความปลอดภัยผู้ร่วมกิจกรรมตลอดเส้นทางครับผม
คุณครูอลงกรณ์คะเห็นไหมคะอะไร
ครับโอ้ยมีแมลง
มีข้างบนด้วยนะคะที่เราเห็นโดรนนี่
<laughs> มีโดรนด้วยนะครับมีโดรนถ่ายภาพ
ถ่ายภาพมุมสูงนี่นะคะ
งานบริหารงานปกครองอำเภอขุนหาญ นะครับท่าน คณะผู้จัดการนะครับแข่งขันกีฬานะครับปั่นแรลลี่เฉลิมพระเกียรตินะครับชมผลไม้ในโอกาสเทศกาลผลไม้และของดีศรีขุนหาญประจำปี 2567 ครั้งที่ 22 นะครับผมนายสุกิจ หลังสกุลไทยในอำเภอขุนหาญต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับคณะผู้จัดการแข่งขันและแขกผู้มีเกียรติก็คือนักปั่นนะครับจาก 22 จังหวัดนะครับที่ท่านกรุณามาเยือนอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษในช่วงเทศกาลผลไม้และของดีศรีขุนหาญในครั้งนี้นะครับ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะว่าทุกท่านที่มาในวันนี้คงจะประทับใจในการ ปั่นแรลลี่นะครับแล้วก็ชมสวนแล้วก็ชมทัศนียภาพนะครับที่อำเภอขุนหาญของเรานะถือว่าเป็นอำเภอที่ติดอยู่กับชายแดนประเทศกัมพูชานะครับแล้วก็มีการปลูกผลไม้นะครับมีเส้นทางธรรมชาติที่สวยงามท่านอาจจะผ่านไปที่น้ำตกนะครับวันนี้มีน้ำตกห้วยจันทร์นะครับที่มีน้ำนะครับไหลรินมาเมื่อวานก่อนผมไปเยี่ยมชมแล้วก็ถือว่าปริมาณน้ำก็ยังพอมีให้เห็นแล้วก็จะเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆหลังจากนั้นท่านก็จะไปที่ น้ำตก ลูกสวนลูกชาติใช่ไหมฮะสวนลูกชาติ
โรเบิร์ตนะครับ from
Mr. Robert
ร้อยเอ็ด Norbert
โรเบิร์ต นอเบิร์ตจากร้อยเอ็ดนะคะ
ร้อยเอ็ดครับ welcome welcome
โอเค welcome to ขุนหาญ District นะคะค่ะก็ มีหลายท่าน อ๋อบอกคอมเมนต์ท่านบอกคะอ๋อท่านผอมาจังสั้น
อ้าวนี่ ท่าน ผอกอบพงษ์พงคานะครับผู้อำนวยการโรงเรียนไทยธรรมคุณวิทยายิงสถานศึกษาในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษท่านมาถึงแล้วนะครับมาสะกิดข้างหลังบอกว่าเขมรแน่พนนะ
ขอบ ท่านมาตั้งแต่ตี 5เมื่อเช้าท่านนั่งอยู่ข้างในนะคะพร้อมกับคณะผู้บริหารหลายท่าน
ครับผม
สวัสดีครับวิจิตรครับ
อะไรนะมาบอกคำ
รู้สึกยังไงบ้างครับ
ว่าเขมรแน่พันว่าขุนหาญนะครับ
ว่าติ เยือยังนาเยือยัง
รู้สึกยังไง
ดิน
นา
บ้าง
แดนสามเผ่านะครับ อำเภอขุนหาญเรามีชาติพันธุ์นะครับ
กระสับกระส่าย
สามเผ่าก็คือเขมร ลาวนะครับแล้วก็นาสวยนะฮะก็ สมอากุลนะครับบองโอนครุบคเนียนะครับแต่บานเดิลโปร มออำเภอขุนหาญยังไงเนี่ยมอ โรง กีฬาภาษาไทยครับปั่นจักรยานนะครับเขมรบ้านเราเนี่ยเขมรถิ่นไทยกีฬาเจล ครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญทุกท่านครับ ครับในช่วงที่ท่านประธานในพิธีกำลังบันทึกภาพอยู่ณขณะนี้